รหัส 463 ไม้สายลม เจอกับมีดบังตอเลยล่ะค่ะ ธาตุทองสวรรค์ แล้วก็ปิดด้วยไม้สายฟ้า แสนจะวุ่นวายสับสนชีวิตนี้ เกิดมาก็มีเงิน แต่ตัวเองชอบเดินทาง ชอบเริ่มใหม่ ชอบไปแสวงบุญ ไปรับบริจาคแล้วเอาไปแจก ก็อยู่ในสังคมของคนหาเช้ากินค่ำหมายเลข 3 ทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนักสู้นักบู๊ ก็ต้องไปสู้กับเขา เพราะว่าตัวเองจะเป็นนักบุญ แต่ไปเจอนักบู๊ แถมครอบครัวก็สนใจแต่เงิน ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครอบครัวเราคุณสนใจอย่างเดียวว่ามีเงินไหม รวยหรือเปล่า จนไม่เอา แต่ว่าปรากฏว่าเราคบแต่คนที่มันปากกัดตีนถีบวันวันหนึ่งก็มีแต่เรื่องทำร้ายกัน อยู่ในดงนักเลง อยู่ในดงของคนที่ใช้เท้ามากกว่าหัว เราก็เลยเหนื่อย ปราบเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ 3 4ราศีออก เราเป็นราศีตก เราก็ตกอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายฝ่ามรสุมเลย ครอบครัวก็ไม่ชอบ 4เป็นผู้หญิง 6เป็นผู้ชาย 3เป็นผู้ชาย ก็มีแต่ครอบครัวเท่านี้ที่ช่วยเราได้ แต่เราก็ฝันก็จนไม่เหลือแหลกลานเละเทะล้มเหลว เพิ่มเครดิต เพิ่ม3ธาตุเลย สีแดงสามเหลี่ยม สร้างเครดิตขึ้นมา สร้างอำนาจพลังบารมีเนี่ยมันจะมีเนี่ยต้องมีเงิน ไม่มีเงินพี่น้องไม่มี เขารวยก็เรื่องของเขา เราจะไปเบียดเบียนเขาจนตายยังไงอ่ะ เพราะเขาก็มีครอบครัวมีภาระหน้าที่ เพิ่มความอดทนอดกลั้น เพราะเราไม่ทนอะไรเลยนะ ไปเลย งานไม่เกี่ยว เที่ยวไปเรื่อยเลย หมดเงินเมื่อไหร่ก็กลับบ้าน เพราะว่าที่พวกที่เราไปมันก็ไม่มีให้เราเหมือนกัน ช่วยอะไรเราไม่ได้ เราก็ไปช่วยมันอีกที เราต้องเป็นฝ่ายช่วยเขาดวงเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความอดทนอดกลั้น เราก็เละเป็นโจ๊กแหละ ต้องมีวิริยสัมพันธ์ดี ต้องมีความรู้ ความรู้ก็ไม่มี ก็ไปแพ้ไอ้พวกใช้กำลัง เราก็จะใช้แต่หัว เราก็เป็นโรคปวดหัว ผมร่วง หัวล้าน ปอดก็ไม่ดี อยู่ในหมู่คนที่มีสุขภาพไม่ดี ไอ้เสียเนี่ย ระบบทางเดินหายใจแย่มาก ปอดก็พัง แล้วใช้เท้าเยอะ สามนะคือใช้เท้า ตับทรุด ตับพัง ตับแข็งนะ เราเลยล่ะ ก็ต้องไปเสริมร่างกายให้แข็งแกร่งด้วยการดื่มน้ำ น้ำนี่ต้องจิบทุกชั่วโมงเลย ไม่งั้นสมองขาดน้ำ สมองฝ่อเลย จำอะไรไม่ได้เลย เพราะเรามีปัญหาศีรษะ ความจำไม่ค่อยดี จำได้แต่เรื่องที่มันไม่ดี เรื่องดีๆไม่ได้จำ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยก็จะช่วย เช้าขึ้นมาก็ดื่มน้ำที่วางไว้ตอนหัวค่ำอะ เอาขวดลิตรเลยวางไว้ แล้วตื่นมาก็ยกดื่ม จะหายใจ 9 ครั้งก่อนค่อยดื่มน้ำ หรือดื่มน้ำแล้วก็หายใจก็ได้หมดแหละ แต่ที่แน่ๆต้องเอาก้อนหินแช่น้ำ แล้วก็เห็นว่าเราต้องเป็นหินที่อยู่ในน้ำ มันไม่มีวันละลาย ไม่ใช่เป็นขี้เลน เป็นดิน เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรานี่ น้ำเนี่ยเป็นแม่ของไม้ เราก็ต้องหาน้ำ หาอาชีพ เราถึงจะมีเงินเท่ากับครอบครัวเรา แล้วไม้ที่เป็นเชื้อไฟ เชื้อไฟก็คือผู้มีอำนาจบารมีทั้งหลาย ถ้าเราไม่มีที่พึ่ง ไม่มีผู้อำนาจบารมีปกหัวเรา คุ้มหัวเรา เราก็แย่ แล้วธาตุดินเนี่ยก็คือความแข็งแกร่งของร่างกาย นี่เราเป็นสารพัดโรคเลยเนี่ยนะ เท้าก็ไม่ดี หัวก็ไม่ดี ปอดก็ไม่ดี ระบบทางเดินหายใจก็ไม่ดี ตับก็ไม่ดี ปวดเมื่อยไปหมด ไม่เพิ่มก็ไม่รู้จะว่าอะไรแล้ว ถามมาค่ะ ไอ้สามธาตุเนี่ยจะเพิ่มด้วยอะไร ถ้ายังไม่เพิ่มอ่ะ เราก็ด้อย ด้อยกว่าคนในครอบครัวไม่น่าอาย แต่ด้อยกับคนที่เราอยู่ด้วยเราช่วยเขาอะแต่เราด้อยกว่าเขาอะเราจะไปช่วยทำไม เนี่ย ปิดทองก้นพระเลย ตัวเองก็ก้นเมื่อย แบบทนจน แบบไม่ได้อะไร เพราะว่าเราทนได้ไม่จริง ทนได้ชั่วครั้งชั่วคราว พอนั่นขึ้นมาก็ฟันแหลกเนาะต้องแก้นะคะ ไม่แก้ ก็แย่แน่ ตายไปลูกหลาน ก็นินทา แก้เถอะค่ะ